สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งคีย์บอร์ดไทยนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Android TV นะครับ นะเบื้องต้นเราไปลงที่ ลง Gmail ก่อนนะครับ ลง Gmail ก่อนนะครับ นะลง Gmail เสร็จเราเข้า Play Store นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ ตรงอุปกรณ์นะครับ หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงเครื่องมือนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ นะเราเห็นคีย์บอร์ดไทยนะฮะกดติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วกดติดตั้งเข้าไปนะครับ นะฮะใช้ตัวทีวีไทยคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ นะฮะติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ไปตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ เราไปตั้งค่าคีย์บอร์ด ตรงค่ากำหนดอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามาตรงแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับ ตัวเดิมจะเป็นตัว G board นะครับ ทีนี้เรากดเข้าไปเพื่อจะเซตให้เป็นตัว นี่นะครับ เราออนตัวนี้นะครับ ตกลงนะครับ เลือกตัวไทยคีย์บอร์ดนะครับ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรา back กลับไปลองไปเพื่อดู
ทำไมต้องไปสาขานั้น ทำไมพี่ต้องเจาะจงสาขานั้น น้องไม่เข้าใจอ่ะครับ ช่วยอธิบายได้ไหมว่าทำไมต้องย้ำสาขานั้น
ถัดไปนะครับ ถัดไปครับ ยอมรับนะครับ
พี่แอนรู้จักร้านเนาะ
เราก็ได้คีย์บอร์ดภาษาไทยขึ้นมาแล้วนะครับ